อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลก อ่ะท่านผู้ชม คือมื้อนี้เอ่อพ่อทองแหล่คนเดิมก็กับพี่น้องเออมาร่วมญาตินะครับเนาะ เออม่วนพามาสังนิจา อืมไอ้ไอ้พ่อแม่นะครับเนาะเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว เอ่อพ่อป้อมแม่สีของพ่อทองแหล่คนเดิม มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สีมาถือโอกาส เอ่อขอโชคขอลาภกับพ่อกับแม่พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ ไปฝากไปตอนมึงเจ้ากันนะเออพี่น้องทางบ้านหน้าทางคนนครนายก บ้านพอ พอพอต้องเรียนอยู่นครนายกครับอยู่บ้านหน้านะครับนะอ่ะ มาขอเพิ่นก็ฝากไปตอนอยู่ดอก วันนี้เออมาขอโชคขอลาภกับพ่อกับแม่เจ้าของกันนะนะครับเนาะมา เออพี่น้องมาร่วมตัวกันมาเชิญม่นพามาทางนิจาโน่นนี่นั่น นะครับเนาะอืม เอาเดี๋ยวพอต้องเรียกก็สิตั้งกล้อง บอกก้าวเพิ่นกันนะสิมาคอยโชคขอลาภ เออสิมาเขย่าเซียมซี่เออกับจุดเรียกทูบขอเพิ่นนะครับเนาะ เออเขย่าเซียมซี่กับจุดเรียกทูบขอเพิ่นคักๆกันนะ ว่าเพิ่นสิให้จังใดเออแม่สีพ่อป้อมโอ้พ่อป้อมแม่สีของพ่อทองแลคนเดิมนะครับเนาะเอา นี่ละ เอา เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนข่อยสิบอกก้าวเพิ่นอยู่นี่ละพ่อแม่ข่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวข่อยตั้งกล้องก่อนอืม ไปท่านผู้ชม มา เออไปเบิ่งกันนะ เนาะครับเนาะ ไปกราบไปไหว้พ่อแม่เจ้าของมึงพ่อต้องแลคนเดิมเจ้า ขออภัยครับ อ่ะ สวัสดีครับ เอ่อ เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลก <coughs> มื้อนี้คือพ่อทองแหล่นี่เอ่อพี่น้องมาร่วมญาติ เอ่อม่วนพระมาเอ่อสังฆนิจายเพิ่นพ่อแม่เนาะครับเนาะ เอา กะ ก็สิมาขอโชคขอลาภถือโอกาสขอเลขขอเบอร์พระดำนะครับเนาะเออพ่อแม่พ่อทองแหล่คนเดิม แม่สีพ่อป้อมมื้อนี้มี เอ่อม้วนพามาสนิใจเพิ่นพี่น้องมาร่วมญาติทุกคนนะครับเนาะ พอทองแหล่ก็ถือโอกาสมาขอโชคขอลาภไปฝากไว้ตอนหมู่เจ้า เอ่อพ่อต้องเอ่อ พ่อของพ่อพ่อของพ่อข่อยอ่ะ เพิ่นอยู่นครนายกครับ อำเภอบ้านนานี่คือพ่อของพ่อพ่อทองแหล่อืมสังพ่อไหมเพิ่นอยู่อำเภอบ้านนา สังเมียอยู่ละเอียดครับนะครับเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นก็ไปสวรรค์ถึงครูแล้วล่ะ มาที่นี่พอทองแหล่ก็ถือโอกาสมาหาเพิ่นพี่น้องร่วมญาติมาโน่นนี่นั่นให้เพิ่น ก็สิมาถือโอกาสขอโชคขอลาภไปฝากไปตอน เอฟ ซี ของ เอฟ ซี ของลูกเพิ่นน่ะเนาะครับเนาะเพิ่นก็ต้องให้เขาอยู่แล้ว เอฟ ซี ของพ่อทองแหล่คนเดิมเออผมที่นี่ผมมาขอเพิ่นเพิ่นก็ต้องให้เขาอยู่แล้ว ผู้ใดอยากให้ลูกเจ้าของอยากอายกันมันต้องเขาตลอดอ่ะ สวัสดี ท่านผู้ชมแถวนครนายกนำอำเภอบ้านนานะครับเนาะสังพอขอทั้งแลอยู่หัน มา พอต้องเรียกสิมาจุดธูปขอเลข บอกเก้าพ่อแม่ข่อย ขอเลขไปฝากไปตอนหมู่เจ้านะครับเนาะแม่ข่อยนี่เพิ่นมักอยู่แล้วแนวพวกนี้นะครับเนาะสังแม่ ซื้อเลขตัวสลึงครับท่านผู้ชมสังแม่ผมพอทองแลนี่ ตัวสลึงโอ้ยได้ครับบ่อยากพลาดนะครับเนาะ มา เดี๋ยวผมสิมาจุดธูป เอ่อ ผมก็สิ บอกกล่าวเพิ่นปกติคือเก่าตาม ที่เฮ็ดเคยตามที่ผมไปขอไปบอกไปกล่าวทุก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 บ่องเขาเนาะ แต่ว่านี่ว่าเป็นศาลครับเป็นธาตุสังพอสังแม่ของพอทองแลคนเดิม เนาะครับเนาะพอทองแลนับถืออย่างคักแต่ว่ามาขอเที่ยวใดนี่เที่ยวก้อนนี่ก็ เอฟ ซี ทางบ้านหน้าเพิ่นเม่นมาเออเพิ่นให้เขาครับเพิ่น สังพอนี่เพิ่นให้เรียกเขานะครับนะกันพอทองแลมาหาเพิ่นมาขอเพิ่นว่ายกเว้นแต่สิบ่มาหาอืม นึกอยากมาอย่างไรคือว่ามาหาพ่อ เพิ่นสิว่านะครับเนาะอ่ะ เดี๋ยวมาต้องแลหาธูปจุดบอกกล่าวเพิ่นอีกจักเทื่อก่อนนะครับเนาะอืม คนละขั้นตอนเลยวันหันนี่ก็คือขั้นตอนแบบ เอ่อนิมนต์พาเพิ่นมาสังนิจาโน่นนี่นั่นให้อืมทุกอย่างนั่นละ บัดที่นี่เป็นขั้นตอนที่มาต้องเรียกกับที่บอกกล่าวเพิ่นตั้งหากนะเนาะครับเนาะอืม เดี๋ยว ลูกข่อยอยู่ไสบุมีอยู่ดอกเดียวหนึ่งเอาไปยังเพิ่นจุดไว้หลายหรอ มาเอ่อผมก็สิมา อ่ะ สังพอสังแม่นะครับเนาะหยิบเลขธูปให้ เออลูกไส้เจ้าเนี่ยนี่ไปฝากไว้ตอน เอฟ ซี เอ่อผู้เพิ่นกำลังชมอยู่ ให้เพิ่นสามตัวสองตัวรถสังพอสังแม่นะครับเนาะอ่ะ อันเดียวนะครับนะ โอ้โอ้ท่านผู้ชม สังพ่อสังแม่เนี่ยเพิ่นหยิบให้ผู้ละอันครับ เพิ่นหยิบสองอันนะครับเนาะ พ่ออันหนึ่งแม่อันหนึ่งสินะความหมายว่านะครับเอาจุด จุดจักไว้แล้วไข่ เพิ่นให้เราเด้นะครับเนาะเดี๋ยวไฟไข่อยู่ไฟนอเดี๋ยวหาไฟก่อนเด้อ อืม เอาละ ก็ก็พอดีแหละว่าเพิ่นหยิบไปสองอันแม่อันหนึ่งพ่ออันหนึ่งนะนะครับเนาะให้ลูกเดี๋ยว เดี๋ยวจุดก่อน คุณล้มครับ มาดีดีตัวกันเวลาข่อยสิจุดธูปจุดเทียนนี่ล้มนี่โอ้ เจ้ามาใส่ดีนี่ ถึงเวลาเฮาสิจุดที่จุดเทียนว่า อืม เจ้านะครับเราคนขายหยัง เห็นผักขึ้นมีหยังก็อ่านไป อืม ทำมาหากิน ต่างคนต่างทำมาหากินสารพัดอาชีพค้าขายอาชีพ เอ่อโอ้ยไม่อยากพาก นั่น กันที่ว่าเรียกอาชีพจะเสียงรถไถรถ อ่ะหยิบแล้วที่นี่เมื่อพอกัน พอยิบแห่หนึ่งแม่ยิบแห่หนึ่งนะครับเนาะมอบให้พอต้องแลคนเดิมไปฝากไปตอนเอฟซีของลูกกันนะพอเราเพิ่นว่าผมคิดว่าเพิ่นสิวางสั่นนะนะครับเนาะ เอา จัดนะครับ สมัยตะกี้เนี่ยเขาเอิ้นนี่ คนสมัยตะกี้นี่เอิ้นพ่อเอิ้นแม่นี่ อีพ่ออีแม่ <coughs> ขออภัย เอิ้นจังซี่นะครับ อีพ่ออีแม่นะครับเนาะ ตะกี้ว่าอืม เอื้อนลูกเอื้อนเวลาเอื้อนพ่อแม่ว่า เบิ่นพ่อแม่ซื้อเด้ อีแม่อีพ่อจังสินะนะครับว่าเราเลี้ยงตะกี้อืม อ่ะ มาที่นี่กะ กะที่ อ่า ขอเรียกเสียมซี่ สั่งพ่อสั่งแม่ พระหันขอเรียกทูบเพิ่นนี่เพิ่นหยิบให้คนละอัน ท่านผู้ชม ญาติกันให้ลูกแม่เออเฮ็ดแฟนมาเอาผู้ละอันซะเฮาพอนะ ให้บักทองแลมันไปฝากไปตอน เอฟ ซี งวดประจำวันที่เอ่อสิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดข่อยว่าจะพาเนาะเนาะ มา ข่อยสิขอเรียกเซียมซี่เพิ่น อ่ะ อ่า ทั้งพ่อทั้งแม่ครับบัดที่นี่ลูกที่มาขอเรียกเซียมซี่ไปฝากไปตอน เอฟ ซี ของพ่อต้องแลคนเดิมของลูกนี่ละ เอาสามตัวรวด สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หยิบมาสามตัวนะครับนะหยิบมาสามตัวเอาเป็นไม้เด็กเซียมซี่นี่ละ เชิญครับ ไม้แรก ไม่แรกนี่สังพอสังแม่หยิบให้ลูกไส้ ไม้ละขาครับ ไม้ละค่านี่นะครับนะเรียกถ่ายแล้วที่หนึ่ง ไม่แรกจะกันเพิ่นซอยกันเอาให้ลูกไม้ละขาพอนะท่านผู้ชมโอ้ยเอาไม้ที่สองครับ บัตรที่นี่ต่อไปไม้ที่สองต่อจากไม้เด็กหามา เอา ไม้ที่สองครับเออสังพอสังแม่ เชิญครับ อึบ อ่ะไม้แรกเพิ่นหยิบไม้แรกหาบัดนี้เขย่าเจที่สองเพิ่นหยิบเป็นสองไม้ เอาให้ลูกพ่อเอาไปโรดเพิ่นสิวางใดบู้นะครับเนาะผมคิดว่าว่าเอา ต่อจากไม้ละห้ามา ว่าเพิ่นสิให้จังใดนอบัดที่นี่โอ้ยคือเป็นจังสีพอท้องแล้วเอ้ยพ่อแม่เจ้าให้โชคให้ลาภเจ้าแล้วแม่นเลขอีหยังเออเออเออเอา เออไม้แรกเพิ่นหยิบให้ไม้แรกหาบัดที่นี่ เขย่าเจที่สองเพิ่นหยิบไปสองไม้ร่วมกัน เพิ่นหยิบไปสองไม้เสียสองได้ห้าศูนย์ครับร่วมกัน ห้าห้าศูนย์ ห้าห้าศูนย์นี่คือเลขสังพ่อสังแม่ของพ่อต้องแลคนเดิมเออเพิ่นหยิบให้เป็นฝากไว้ตอน เอฟ ซี ของลูกชายเพิ่นท่านผู้ชม อันไหนก็เกิดขึ้นได้แปดแปดมันก็ยังออกมาได้โอ้ห้าห้าศูนย์หรือห้าศูนย์ห้า เราเป็นยังสิออกมาได้อะคนจะหัวตาตาตัวนะครับเนาะเอาขอสองตัวบัตรที่นี่โอ้ยนะครับเนาะอ่ะ อ่ะ ขอสองตัวครับ สังพอสังแม่พอต้องแลคนเดิม อ้าว บัดที่นี่ ผมสิมาขอสองตัวครับสั่งพ่อสั่งแม่เป็นเลขท้ายสองตัวข้างล่างงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคม แม่นบ่เกาะเออแม่นอยู่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเอา เอาหยิบมาคนละไม้ก็ได้นะแล้วก็เนาะเอาให้เพิ่นกักข้างรถพ่อแม่เอา เอาเชิญครับ ปึ๊บ ผมว่าสิออกสองไม้บางหันบ่ออกจ้อยออกไม้เดียวอ่ะ เอ่อไม้เอ่อไม้แรก ไม้แรกของเลขท้ายสองตัวสังพ่อสังแม่ของพ่อทองแหล่หยิบให้ไปฝากไว้ตอนหมู่เจ้าหมายเลขหกครับ หมายเลขหกนี่คือไม้แรกเลขท้ายสองตัวข้างล่าง อย่าลืมอย่าพลาดนะครับนะอ่ะ เดี๋ยวขออีกตัวหนึ่ง อ่ะสังพ่อสังแม่ขออีกตัวหนึ่งตัวตัดสินอยากคักนะครับนะเอาอีกเพิ่งคักคักรถ เอฟซีของลูกไส้ ให้ดังปึ้งปังไปรถนะเอาต่อจากหมายเลขหกมาเป็นเลขท้ายสองตัวข้างล่างเชิญครับเอา เอา ไม่ตัดสินเลขท้ายสองตัวข้างล่างนะผู้ชมคอยเห็นเลขแล้วคอยอยากหัวตาตะไปยังตี ไม่แรกหมายเลขหก ไม่ที่สองอีกก็หมายเลขหกอีกเออเออเออหมูเจ้าฟันเละ เลขข้างล่างสั่งพ่อสั่งแม่เราต้องเรียกให้หกหกเลขข้างบนสามตัวตีโอ้โอ้ยขอว่าอยากพาก ห้าห้าศูนย์หรือ ห้าศูนย์ห้าหรือ ศูนย์ห้าห้าแล้วแต่หมูเจ้าสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ให้เบิ่งเป็นแนวทาง ความเชื่อส่วนบุคคล คือแนวโมนีมันว่ากันเมื่อไรครับความเชื่อส่วนบุคคล อ่าสิไปว่าเพิ่นก็บ่ได้เจ้าวิธีหยังอ่ะ เจ้าไป เจ้าจะไปว่าเพิ่น มันเป็นความเชื่อของเพิ่นเจ้าบ่เชื่อการเรื่องของเจ้ากะซามเจ้านี่คือความหมายของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะอย่าไปว่าเพิ่นเพิ่นเสียจังไหนก็อย่าผู้ลางคนหาไปเออเพิ่นไปเสียจะหาบ่เพิ่นเป็นบ้าเป็นบ่บ่คน อย่าไปว่าเพิ่นครับ อย่าไปว่าเขา เพิ่นเสียจังไหนก็คือ เพราะแต่ปฏิว่าติ ให้เบิ่งเป็นแนวทาง แนวถนน เวลาก็ลงท้ายติความเชื่อส่วนบุคคล สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น นะครับเนาะ ให้เรียกเอาบ่ได้ให้เอาทั้งเบิดอะไรมันสิคือของหมู่เจ้าฝันหยังมือวันไปตัวเนาะอือโอ้ยขอยบ่อยากพากเบิ่งเออเรื่องทูบน้ำกันเลขทูบนี่มันยิ้มไปสองอันตีแต่ว่าอันหนึงนี่ใหม่แล้วหนึ่งหก บ่หาออกศูนย์หกเอ่อรถกระท่อพอต้องแลคนเดิมนี่หกหนึ่งศูนย์เจ็ด คอยบอกแล้วว่า ให้โชคให้ลาภพอต้องให้โชคให้ลาภประจำ แต่ว่าต้องตัดครับ ให้ตัดนะจังพอต้องแลผ้าบูเจ้าไปขอโชคขอลาภตามศาลต่างๆ คือพอต้องแลสิเว้าเสมอให้ตัด ว่าตัดใกล้ได้บ่โอ้ ที่มันมั่นใจมันนั่นที่ว่ามันสิมาสามตัวข่อยเป็นผู้ขวาแต่แท้ข่อยยังบ่มั่นใจเลยว่ามันสิมาสามตัวท่านผู้ชม ตัดเนาะกันไว้เขาเอื้อนเนาะโอ้ยพ่อจบข่าวอืม นี่ล่ะสังพ่อสังเมียไม่ต้องแลนี่ล่ะให้โชคให้ลาภผู้เจ้า เอ่อ งวดประจำวันที่สิบหก พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่นะครับนะ อันใดก็เกิดขึ้นได้พอต้องแลว่าออกมาเสมอนะครับนะ เออ อันใดก็ตาม เจ้าสิไปคิดว่ามันสิบ่มี มันอาจจะมีก็ได้ นะครับนะ ไป ไปยังล่ะ เก็บของเขาตัวเจ้าสมภาพเพิ่นมาเบิ่งเลขทูปสองพ่อทั้งแม่เจ้าบ่ต้องเดินคนแลแม่นอยู่เอา เดี๋ยวก่อนนะแต่ว่าสองเลขเพิ่นยิ้มไปสองอันนะอันหนึงนี่ใหม่แล้วหนึ่งหก เดี๋ยวอันอันสองนี่ก็ เก็ตหยังนอเก็ตศูนย์ในบูเดี๋ยวก่อนอืม อืมก็ใจเย็นๆกับท่านผู้ชมนะครับเนาะ วัดธาตุพันขันพอต้องแลไปเก็บบักม่วง บ่ทัน บักม่วงน้อยไปบ่ก็ร้อนหลายหลายอยู่วัดธาตุพันขันบ้านพอต้องแลคนเดิมเออปีหนึ่งสิมีเทื่อหนึ่ง ตามท้องตลาดไม่มีขาย เคยได้ยินบ่ เอ่อโบราณเพิ่นเอิ้นน่ะบักม่วงน้อย บักม่วงก็ร้อน บักม่วงน้อยนี่บีบในมันออกหวานหอมยัดข้าวเหนียวใส่โอ้โอ้ ว่าวลำไหลได้ลำไหลไหลโอ้บ่อยากพาเขาแล้วเขาเดิมเจ้าไปไปไปไหนล่ะเฝ้าไปหาเก็บบักม่วงใบเขาคือจะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งแรงทูเราปิวเลยเดี๋ยวเนาะสังพ่อสังแม่พอต้องแลโอ้ย ใจดีงาม ให้ เพิ่นหักครอบครัว หัวเดียวเมียเดียวมาตลอด สังพ่อสังแม่พอต้องแลคนเดิมนะครับเนาะหักลูกหักเต้าต่อ สอนลูกสอนเต้า เดี๋ยวนี้นี่พอต้องแลคนเดิมนี่ใส่ชีวิต เอ่อ คือปฏิบัติทุกมือนี่ สอนลูกสอนเต้าอยู่คู่มือนี่ก็เอาสูตรสังพ่อสังแม่ของพ่อทองแล มาสอนลูกสอนเต้าต่อไป อืมพุทธก็จะว่าตามรอยพ่อตามรอยแม่บ่เนาะ บ่มีหรอกครับ พ่อแม่ที่ไปสอนลูกให้ที่ทางบ่ดีบ่มีครับ พอต้องเรียน ยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ อืม ไปลงเดียว เดี๋ยวแต่ผ้าหมูขึ้นมาเบิ่งเรียงถูกแม่นอยู่โอ้ หนึ่งหกศูนย์บ่นะโอ้ยอันนี้คนนี้ไปสองอันนะอันหนึงนี่หนึ่งหกศูนย์หรอครับ นี่แหละขอทอดหลวงพ่อทองแดงเขาเดือมเนี่ยนี่หนึ่งหกศูนย์นะ อันนึงก็อันนึงก็ขอทอดหลวงพ่อทองแดงอีกโอ้ยขอไม่จะภาพอ้าคือแห้งแท้วะเออสิบหกสิบหกเออพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้เจ้าเป็นเศรษฐีไหมย่างคัก ผู้เจ้าได้เลขไม่จากไสน่ะบ่ต้องเรียนเราไปขอสังพอเล่าเนาะครับเนาะอืมเดี๋ยวเราเบิ่งเลขทูปพร้อมกันขอสิพาไปเบิ่งอืม มาท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปสังพอสังแม่บ่ต้องแลบมอบให้หมู่เจ้ากันนะ สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดข่อยมาจากภาคเนาะกันเนาะเอ้าโอ้ยโอ้คืองามแท้เนาะเนาะเนาะ อืมเอ้า เพิ่นขอเรียกธูปเพิ่นเพิ่นหยิบไปสองอันของแม่อันหนึ่งของพ่ออันหนึ่งนะผมคิดว่าสิวางสันเนาะกันเนาะเอ้า บัดที่นี่เอาสิไป เอาซ้ายมือเป็นของแม่เนาะอ้าวซ้ายมือเป็นของแม่นะครับนะ ซ้ายมือของแม่ของสังแม่นี่ให้หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์บ่หันออกศูนย์หกนะ สัง บัดที่นี่สังแม่งวดนี้นี่เพิ่นให้ หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์มอบให้ลูกชายเพิ่นบัดที่นี่สังพ่อเด้อบัดที่นี่ สังพ่อมอบให้ลูกชายเพิ่นตีเออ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 เจ็ดศูนย์สามอุปาท สังพ่อไหม เจ็ดศูนย์สามเสยเฮ้ย โอ้แมน ขันบ่เจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์เก้าเอาไหมข่อยเบิ่งดีๆก่อนนะนะครับเนาะอืม เบิ่งดีก่อนนะ เอา สรุปแล้วนี่พอต้องแลฟันธงนี่เป็นเป็นสองอย่างซะพอสังพอเพิ่นให้นี่สังพอให้นี่ เจ็ดศูนย์สามหรือเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สามหรือเจ็ดศูนย์เก้านี่คือสายตาผมเหลียวเห็นแต่ว่าสังแม่ให้ตัวเดียวบางกลางเลย เอ่อหนึ่งหกศูนย์หรือหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งหกศูนย์หรือหนึ่งเก้าศูนย์สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆ ทุกท่านจาก ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเพิ่นมาขอสังพ่อสังแม่ไปฝากไปตอนหมูเจ้าแล้วก็เนาะไปปิวปาดปิวเขานะ ปิวตัวเนาะ ขอเพิ่นแล้วแม่ก็สิลาเพิ่นตัวนะครับเนาะเพิ่นให้โชคให้ลาภไข่เราแม่ไปฝากไปตอนหมู่เจ้าแล้ว เพิ่นช่องพอต้องแลคนเดิมของลูกชายเพิ่นนี่ดังปังปังบักชนิดว่ายังไม่อยู่ไหมครับท่านผู้ชมอ่ะ อ่ะท่านผู้ชมครับมื้อนี้อ่ะสังพ่อสังแม่ครับผมลูกได้ผมลูกของพ่อของแม่ อ่ะกลับบ้านนะครับเนาะอืม กลับบ้านกับบ้านเฮาละ อ่ะ เอฟ ซี ครับมื้อนี้สังพ่อสังแม่พอต้องแลให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าแล้วเลขท้ายเอ่อเลขเทียมซี่ผมขอเพิ่น ห้าห้าศูนย์บัดที่นี่เลข เออเลข เออห้าห้าศูนย์บัดที่นี่เลขอหย่างน้อบัดนี้สองตัวเพิ่นให้ตัวใดหนอ สองตัวเพิ่นให้เอ่อ หกหกครับ สังพ่อสังแม่เลขท้ายสองตัวข้างล่างเพิ่นให้หกหกสามตัวเพิ่นให้ห้าห้าศูนย์เลขถูกเบิ่นด้วยกันบังหันสังแม่เพิ่นให้เอ่อหนึ่งหกศูนย์หรือหนึ่งเก้าศูนย์สังพ่อเพิ่นให้ เจ็ดศูนย์เก้าหรือเจ็ดศูนย์สามสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับเบิกเท่านั้น ให้เบิ่งเป็นแนวทาง แนวถนนความเชื่อส่วนบุคคล เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆทุกท่าน เอฟ ซี ไม่ต้องแหลกคนเดิม สวัสดีครับไปอืมหิวข้าวเหรออืม